ขายไข่หรือว่ารับอุ้มบุญให้กับคนที่ไม่มีลูกอันนี้บาปไหมคะ
อุ้ยอันนี้ตามข่าวเลยนะเนี่ย
อันนี้เอาถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายนะคุณบีลองวิเคราะห์ดูก็ได้ฮะว่าเป็นยังไงบ้างมันบาปไม่บาปนะ
อืม
ก็เราพิจารณา3กรณีเหมือนกันเวลาทำอะไรแล้วเราบอกว่ามันผิดไม่ผิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็คือ1ถามว่าเป็นกรรมไหมตอบว่าเป็นกรรมเพราะมันมีการกระทำเกิดขึ้นถูกไหมฮะมันมี action แล้วพอ action ปุ๊บมันจะมี reaction ทำอุ้มบุญแล้วเอาไข่ไปฝากแล้วติดมั่งไม่ติดหรืออะไรก็ไม่รู้ว่ามันมี action แน่นอนถามว่าเป็นกรรมไหมเป็นกรรมมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเจตนาเนาะ
อือหือ
กรรมดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเจตนานั่นแหละเพราะนั้นถามว่าเป็นกรรมไหมเป็น2ถามว่าเป็นบาปไหมถ้าถามมาเป็นบาปแน่นอนตอบเหมือนกันเลยเนื่องจากว่าเราเกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีผิดเพราะว่าโอ้โหมันจะเป็นยังไงมันต้องนี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นบาปแน่นอน เนาะมันไม่สบายใจอ่ะถามว่า
อืม
อืม
อันถัดมาก็คือมันผิดทางศีลธรรมหรือเปล่า ผิดทางศีลธรรมเพราะว่าเหมือนกับเรากำลังบังคับหรือมีความพยายามอย่างมากที่จะให้มีชีวิตนึงเกิดขึ้นมาแล้วได้ชื่อว่าเป็นลูกเราเงี้ย
อืม
มันก็คือการผิดธรรมชาติธรรมชาติคือ คำย่อๆของธรรมชาติคือคำว่าธรรมะ ใช่ไหมเราดันไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงไง มันไม่ได้ผิดข้อศีลหรอกเพราะเราไม่ได้ไปฆ่าใครใช่ไหมแต่เรากำลังมีความพยายามให้มันเกินกว่าธรรมชาติคือเกินกว่าความเป็นจริงมันก็เกิดความทุกข์ใจของเราเนาะถ้ามาคิดในแง่ถึงแง่ผีวิญญาณเลยไม่รู้อย่างที่คนเข้าใจก็ได้ว่า
ค่ะ
สิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมามันต้องมีองค์ประกอบด้วยขันธ์ห้าใช่ไหมครับมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเสร็จแล้ว
ครับ
ค่ะ
ขันธ์ห้านี้มันจะต้องมีกรรมสัมพันธ์กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่
อือหือ
อันนี้แน่นอนมันต้องมีกรรมสัมพันธ์กันไม่ใช่แบบคือเราไม่ใช่โอปปาติกะที่มันเกิดพุบโผล่ขึ้นมาเป็นขี้ไคลอย่างเงี้ยเราบอกเป็นขี้ไคลของเต่าก็คือโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
เอ้ยมัน เอี้ยวเลยค่ะ
เอาเหรอ
เออ
เห็นภาพเลย
เห็นภาพเลย
มัน เราไม่ใช่โอปปาติกะไงเราแบบเกิดมาแบบเรามีพ่อมีแม่เพราะฉะนั้นมันต้องมีความสัมพันธ์กัน
ค่ะ อืม
สมมติว่าสิ่งนั้นเขามีกรรมสัมพันธ์กับเรามาเพื่อที่ต้องเกิดมาเป็นลูกเราจริงๆอ่ะ
ค่ะ
จะฝืนยังไงให้ตายเขาก็จะมาเพราะโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ
อือหือ
แต่ถ้าเราไปฝืนจนเกินไปเอาแบบภาษาบ้านๆนะอันนี้อาจจะไม่ตรงกับหลักการเท่าไหร่เรากำลังไปบังคับให้อีตาผีที่ไหนก็ไม่รู้อีขันธ์ห้าที่ไหนอีจิตไหนก็ไม่รู้มาเพื่อมาเป็นลูกเราเหรอ
อืม
อืมค่ะ
ก็ไม่ใช่ป่ะก็คือพยายามได้อะครับแต่ว่าให้มันมีขอบเขตให้มันมีความ พอประมาณดีกว่า
อ่าฮะ
อืม
เนาะ